Hello สวัสดีทุกชีวิตครับร็อกในวันใดกับผม Mister Morgan นะฮะวันนี้มาพูดคุยเรื่องของทฤษฎีดนตรีกันอีกแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแล้วกัน หลายคนน้องๆถามผมว่าพี่มอร์แกนอาจารย์มอร์แกนครับเรื่องของ mode เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างโอ้โห หลายคนเนี่ยต้องบอกว่าอยากรู้เรื่อง mode มากๆเพราะว่าเห็นฝรั่งเขาใช้กันเนี่ยนะ mode มันคืออะไร M O D E จริงๆ mode มันก็คือสเกลนั่นแหละนะครับก็คือโครงสร้างของดนตรีเหมือนกันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเพียงแต่ว่ามันเป็นเทคนิคหนึ่งที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อให้เล่นดนตรีได้หลากหลายมากขึ้นจากที่คุณเล่นแค่สเกล C D E F G มันอาจจะมีหลักแค่นี้คุณก็อาจจะแบบว่าเล่นได้น้อยจังเลยเขาก็ปรับ โครงสร้างมันให้สลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับผมไม่ได้ขัดขวางว่าใครจะเล่นสเกล mode หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ศิลปินบางคนเขาเล่น guitar สายเดียวเลยซ้ำไปเขายังเล่นกันเป็นเพลงได้นะครับสนุกกันไปนะฮะฉะนั้นแต่เรามาเรียนรู้ไว้นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะนำไปใช้หรือ ไม่อย่างไงใช้แล้วเพราะใช้แล้วถูกใจ หรือเปล่านะครับทีนี้มาดูว่า mode มันมีอะไรบ้างผมจะไม่พูดยาวยืดเยื้อไปถึง mode โน่น mode นี่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าผมจะมาพูดถึง mode เริ่มต้นก่อนก็คือพวกเอาง่ายๆก็คือ Ionion Mode หรือว่า mode ที่ผมเริ่มจากคอร์ด C คีย์ C นะครับ Ionion Mode คือคีย์ C เนี่ยก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโดธรรมดานี่เองนะครับ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับถ้าคุณเล่น mode นี้ก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโดนะครับเล่นคีย์ C นี่คือคีย์ C นะครับ mode นี้เราเรียกว่า Ionion Mode คือ คอร์ดแรกเลย สเกลตัวแรกนะครับ แต่ทีนี้ ถ้าเป็น D ล่ะ D Ionion Mode จะเล่นยังไง ก็เหมือนเดิมครับที่ผมเคยแนะนำไปแล้วว่า แค่จำโครงสร้างมันให้ได้นะครับ โครงสร้างเมื่อสักครู่คือ C major scale นะครับ Ionion Mode ของ D นะครับ ก็คือ เล่นสเกลของ D นะฮะ D major นั่นเอง พอไป E นะครับ ก็คือ E major scale นั่นเองนะครับ Ionion Mode นี่คือตัว root มันเลยแล้วกัน โครงสร้างเดียวกัน คุณอยากจะเล่น A Ionion Mode ก็นี่ฮะ ก็คือ Major Scale นะครับของ root ตัวหลักๆที่ผมเคยแนะนำไปแล้ว ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันง่ายนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย mode เนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อคอร์ดมันไปด้วยนะครับ คีย์ C เนี่ยเราเล่น C นะครับ ซี เซเว่น นะครับ C เนี่ย เราเล่น ฉะนั้นเมื่อเจอ Ionion Mode นะครับ ก็ขอให้เราเล่นเนี้ยนะฮะ Major Scale ของตัว root นั้นเช่น A Ionion Mode แล้วก็ ก็คือ A major ธรรมดาเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าเวลาเขานำพวก mode มาใช้เนี่ย คอร์ดที่เล่นเนี่ยมักจะไม่ใช่คอร์ด C major ทั่วๆไปนะครับ มักจะเป็นคอร์ดที่เป็น major เซเว่น นะครับ major ไนน์ นะครับ เราจะเห็นคอร์ดแปลกประหลาดมากขึ้น ฉะนั้นการที่เล่น mode เนี่ยก็คือเพื่อจะให้คอร์ดมันมันมีความหลากหลายมากขึ้น เสียงดนตรีก็จะเกิดมากขึ้น เวลามือ guitar โซโล่เนี่ยโซโล่ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ โดเรมีฟาโซลาทีโดคอร์ดก็จะเล่นได้มากขึ้นจากคอร์ด C ธรรมดา อาจจะเป็น ซี ไนน์ C major เซเว่น นะ C major เซเว่น flat five แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ แนวดนตรีด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นการเล่น mode เนี่ยศึกษา major scale หรือ minor scale ให้เข้าใจก่อน สอง สเกลนี้ให้ได้นะครับ เช่น C major scale มันก็จะเป็นโครงสร้างของ mode อีกเยอะแยะมากมาย หรือ minor scale พวกนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของ mode อีกเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ผมมาเกริ่นตรงนี้ก่อน ให้กลับไปฝึก Major Scale และ Minor Scale ให้ได้ ครั้งหน้าผมจะมาคุยว่า Ionion Mode เป็นยังไง Dorian Mode ยังไง Phrygian Lydian Mixolydian ไอ โอ เยอะแยะมากมายนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด mode เนี่ยจะมาเล่าแล้วก็อธิบายให้เข้าใจทีละขั้นทีละตอน เอาง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วคุณค่อยไปฝึกฝนกันอีกครั้งหนึ่งครับ